สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Handmade by Bow เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเหมือนเดิมเลย ก็คือรูปแบบนี้ ดอกกุหลาบนะคะ แบบนี้ดอกกุหลาบ ลายนี้เคยลงคลิปไว้แล้ว คือมีเพื่อนๆมาเม้นว่าเสียงเบาบ้าง สอนไม่รู้เรื่องบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ คือแรกๆอาจจะสอนยังไม่รู้เรื่องค่ะ เพราะว่าเพิ่งทำคลิปครั้งแรก เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ริบบิ้นนะคะ เราจะใช้ความยาวอยู่ที่ 100 เซน ลายนี้จะเปลืองริบบิ้นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านนะคะ เราก็พับเข้ามาให้เหลื่อมกันนิดนึงแบบนี้ ให้เหลื่อมกันแบบนี้นะคะ สำหรับลายสำหรับริบบิ้นที่ใช้ก็คือริบบิ้นตากากตา TW นะคะ กากเพชรใส ถ้าเพื่อนที่ใช้ตากากเพชรใสก็ให้พับเอาด้านที่เป็นกากเพชรนะคะ ไว้ด้านใน เรามาเริ่มฐานสีนะคะ เราจะใช้เส้นด้านยาวเอาไว้ด้านบนนะคะ มาเริ่มฐานสีกันเลยเราจะขึ้นเหมือนลูกส้มเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็แยกริบบิ้นให้ได้8เส้นจับเส้นด้านเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับขึ้นมาเส้นที่1จับเส้นที่2ขึ้นมาทับเส้นที่1 เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3เราก็จะได้4เส้นด้านบน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะปล่อยด้านในเส้นด้านในนะคะ เส้นด้านในสุดวางลงไป เราก็จับเส้นด้านล่างนี้ขึ้นมาแทน เราจะจับขึ้นมาจนเส้นด้านล่างหมดเลยนะคะ ทั้ง4เส้นจับวางลงไป เราก็จะเหลือ4เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับเส้นด้านในจับวางลงไป จับวางลงไปนะคะ แบบนี้ ยาวริบบิ้นยาวมันก็จะทำลำบากนิดนึงนะคะ เราจะสอดเส้นด้านในนะคะ เส้นด้านใน สอดตรงช่องนี้นะคะ ช่องนี้เราจะสอด3ช่องนี้ เราก็สอดไปเลย สอดเส้นที่1สอดผ่านเส้นที่1ให้ออกตรงช่องที่2ช่องที่1ออกช่องที่2เส้นสุดท้าย สอดผ่าน2ช่องแรกออกช่องที่3เราจะได้แบบนี้เราก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงไปทีละเส้นก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมา จับเส้นด้านหน้าเรานะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้ จับขึ้นมาเราก็นับข้าม3เส้นนะคะ นับไปเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3แล้วก็วางลงไป เส้นถัดมาเส้นนี้นะคะ นับไป1 2 3แล้วก็วาง เส้นถัดมาข้าม3วาง เราจะเหลือ3เส้นสุดท้ายนะคะ เราจับเส้นนี้ เราก็จะสอดตรงช่องนี้ เส้นถัดมาเหมือนกัน สอดผ่านช่องแรกออกช่องที่2เส้นสุดท้าย สอดผ่าน2ช่องแรกออกช่องที่3เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึงไปทีละเส้นให้กระชับ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมา สอดเก็บริบบิ้นตามแนวริบบิ้นไปเลยนะคะ สอดผ่าน3เส้น สอดไปเลย สอดให้ครบเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ดึง เสร็จแล้วเราก็พลิกมาให้อยู่แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นเส้นด้านหน้าเราเส้นนี้ จับมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็หมุนริบบิ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จับหักริบบิ้นให้ได้แบบนี้ แล้วเราจะสอดตรงเส้นข้างหน้า ช่องข้างหน้าของตัวริบบิ้นของมันเองเลยนะคะ ก็คือ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อีกครั้งนะคะ จับริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็พลิกมาแบบนี้ แล้วก็หักมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ แล้วเราก็สอดตรงข้างหน้า ของตัวมันเองเลย เราจะดึงให้ได้ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า เส้นสุดท้ายมันจะ ดูยากนิดนึง เส้นถัดมาทำเหมือนกันค่ะ จับมาแบบนี้ แล้วก็จับปิดมาข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็บิดอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะสอด อ้อมไปด้าน อ้อมด้านหลังเส้นที่1นะคะ อ้อมแบบนี้แล้วเราก็สอด ผ่านเส้นที่1ไปด้วยนะคะ แล้วก็สอดตรงข้างหน้าริบบิ้นของมันเองเลย แบบนี้ จับหักมาด้านหน้า แล้วก็อ้อมเส้นที่2ไป แล้วก็จับหักมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็สอดตรงเส้นด้านหน้าของมันเองเลยนะ มันจะดูยากนิดนึงนะคะ ค่อยๆทำไป อย่าลืมว่ามันต้องออกทุกช่อง เรียงกัน แบบนี้ จับบิดมาด้านหน้าแล้วก็อ้อม แล้วก็จับหมุนด้วยนะคะ จับหมุนแบบนี้ก็ได้ มันจะได้ดูง่ายๆ มันก็จะดูยากนิดนึง ก็ค่อยๆดูกัน ค่อยๆดูไป มันเริ่มจะดูยากแล้วนะคะ แล้วเราก็ลองใช้นิ้ว เขี่ยๆดู เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ จับบิด ซ้อนกันไป นี่มันจะดูยากแล้ว เราก็ ลองสุ่มๆดูก็ได้นะคะ <laughs> เผื่อมันจะเข้า ตรงช่องมัน เราก็ดูด้านข้างแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ ถ้ามันออกตรงนี้ก็คือโอเคแล้วค่ะ ถูกต้องแล้ว เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึง จัดทีละกลีบไปนะคะ ค่อยๆดึงใช้นิ้วโป้ง ดันๆแบบนี้ดันๆ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ พลิกกลับด้านมา สอดเก็บริบบิ้น สอดขึ้นไปเลย เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับ บิดๆแบบนี้ จับ ขึ้นเส้นตรงแบบนี้เราก็บิดมา ด้านซ้าย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ จับหักเข้ามา พับเข้ามาแบบนี้ แล้วเราจะสอดตรงช่องข้ามเส้นนี้มาสอดตรงช่องนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นเส้นตรงแบบนี้ เสร็จแล้วก็บิดไปด้านซ้าย แล้วก็ บิดกลับมาแบบนี้ แล้วก็สอด ตรงช่องถัดมา จับบิด แล้วก็จับหักมาเหมือนเดิม แล้วก็สอด เส้นสุดท้าย จับหัก นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดไปทีละกลีบ เราอยากได้กลีบบานหน่อย เราก็ไม่ต้องดึงให้มันแน่นมาก ค่อยๆดึง ก็จะได้แบบนี้ แล้วแต่เพื่อนๆชอบกลีบบานหรือกลีบไม่บานนะคะ ก็จะได้แบบนี้สวยๆกันเลย เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ สอดเก็บได้เลย อย่าลืมเอานิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ กันกลีบนี้มันเลื่อนได้ เก็บไปให้ครบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนที่เหลือทิ้งได้เลย ก็จะได้แบบนี้ สวยกันไหม สวยไหมคะแบบนี้ ดอกกุหลาบ ไม่รู้ดอกกุหลาบชื่อดอกกุหลาบอะไรก็ตั้งเป็นชื่อดอกกุหลาบเฉยๆ สวยๆกันเลย ก็เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ หรือยังไม่เข้าใจตรงไหนก็เข้ามาเม้นใต้คลิปไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนใหม่ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ อาจจะนานๆมาทีเพราะว่าทำงานประจำไปด้วยก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะมาอัดคลิปสอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ